เอกมัยบางมัดคลองตัน
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็2-3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กำนันหนึ่งชัยนาทครับ
ที่เดิมเลยและอยู่ตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ครับ เพชรเจ้าพระยา9 ล้านตัวนี้
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
20
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ165
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
58
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรชาคริตเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง วันนั้นต่อยกันที่
ทูปะเตมี
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
อ๋อเคยชนะเข้ามาด้วยนานยังประมาณ
ครับ ไม่ครับวันที่3เดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วอ๋อวันนี้มาล้างตากันที่นี่
ใช่
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็เข่ามีเข่า วงใน
แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ แก้มา
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแหละแล้วเดี๋ยวแก้ไขเขาบนเวทีเลยแต่วันนั้นกับวันนี้คงจะไม่เหมือนกันหรอกเนาะเขาอาจจะแก้ทางเรามาเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ ใช่
วันนั้นต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
119
119วันนี้ต่อย118เขาลงมาปอนด์หนึ่งเมื่อเช้ามาเป็นไงของเราน้ำหนักนี้
ครับ พอดี
มาบันดีเลยนี่ต่อรอช่างจริงแล้ว
ครับ
ร่างกายของเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมย้ำชัยชนะไหมเนี่ย
พร้อมครับ
พร้อมย้ำชัยชนะเลยนะไม่ให้เกินเลย
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3-4 โล
3 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดในที่ประมาณ
มา60-70 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ชัยนาทครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากชาวจังหวัดนครสวรรค์และชัยนาทช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ
เพชรชาคริตอินไฟสไตล์ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนนึงครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
FA กรุ๊ปครับ
ที่เดิมเลยแล้วมีใครมาช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟนี้
ครับ มีพี่คมอาวุธครับ
แล้วเพื่อนพี่เพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูเปิดเกมครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเพิ่งเสมอกันมาเลยใช่ไหมเอ้ยวันนั้นแพ้เข้ามา
ครับ แต่ ครับ
ต่อยกันที่
กองทัพอากาศครับ
ไปแพ้เขาแบบไหนอาขาดเลยหรือว่า
ปลายปัญญาปลายยกสี่นิดนึง
อ๋อจังหวะไปหลุดปัญญาง
ครับ
เลยพลาดเลยแล้วอย่างของสิงห์เอกมัยเขาเป็นมวยสไตล์อะไรวันนี้มาเจอกันใหม่
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่เนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นทีเนาะ
ครับ ครับ
และคิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
แล้วฟันยางไปทำมาใหม่ยัง
เอามาใหม่ครับ
ไปหล่อใหม่เลยนะวันนี้วันนั้นมันหลวมไปใช่ไหม
ครับ
วันนี้เข้าที่เลยพร้อมเต็มที่เลย
ครับ
วันนั้นต่อยที่ฐานอากาศนั่นเวทเท่าไหร่
119ครับ
119วันนี้ต่อยที่118 เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกิน
ครับ เกินจุดสองครับ
.2 เดี๋ยวขยับร่างกายก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะร่างกายเต็มร้อยยัง
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลย
ครับ
พร้อมเอาชนะคืนเลยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
60-70ไปแล้วครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
เด็กหนองคายเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากเชียร์เพชรชาคริต อินไฟตายครับเต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมมาล้างตาพร้อมเอาชนะคืนนะ
ครับ ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ